วัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่ ในช่วง Bomb Crypto อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการหรือเทคนิคที่จะทำให้ได้เนี่ยครับ ตัว เหรียญกล่องเพื่อที่จะได้มาเยอะๆนะครับ วิธีการตอนแรกเนี่ย อันนี้ของผมอะ15 ตัวครับ ไม่ได้กล่องเลย เนี่ย แต่พอมาตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตัวก่อน ในกล่อง เนี่ยของผมตัวเนี้ย ประมาณ 1 2 7 ตัว แต่ อันนี้ 7 ตัวนะครับ แต่ว่าให้ดูเนี่ย เหรียญได้มา 4 เหรียญแล้ว มีตัวน้อยผมก็เลยเฮ้ยคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเกิดจะเอาเหรียญเนี่ย นั้น เราก็ต้อง ตัวน้อยหรือเปล่า ตัวแบบไม่ครบ 15 เนี่ย ผมก็เลยทำการอัปเกรดหน้าจอนี้นะครับ ให้ตัวมันเหลือ 14 เดี๋ยวผมจะรอดู map นี้เนี่ย รอดูสัก 2-3 map ว่า มันจะได้กุญแจเพิ่มขึ้นไหม ถ้าได้กุญแจเพิ่มขึ้นเนี่ย แสดงว่า เหมือนเขาจะบังคับนะครับว่าให้ แบบให้ครบ 15 ตัวเพื่อที่จะได้เข้าเล่นโหมด adventure นะครับ ก่อนหน้านั้นอ่ะผม 15 ตัวได้กุญแจมาประมาณสัก 2-3 ดอกเอง แต่อันนี้ เนี่ย แต่อันนี้นี่ 7 ตัวได้กุญแจมา 4 ดอกแล้วอ่ะ เหมือนเขาจะให้เราเนี่ย ยังไงอะ ให้ครบ 15 ตัวเพื่อที่จะได้เข้าเล่นในโหมด adventure ตอนนี้ตัวของผมก็ เหลืออยู่ที่ 14 ตัว แล้วผมก็ถ้าได้กุญแจมาเยอะๆ ผมก็อาจจะค่อย ซื้อเหรียญ แล้วก็เพิ่มตัวมา 1 ตัว นะครับ ให้มันเป็น 15 แล้วก็เข้าโหมด adventure ได้ ให้รอให้กุญแจมันเยอะๆเลยเป็น 10-20 ดอกเลย แล้วผมค่อยเพิ่มซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยเข้าโหมด adventure เพื่อเล่นกับ ด่านบอสนะครับ ประมาณนั้น นี่ก็อาจจะเป็นเทคนิคย่อยๆนะครับ เนี่ย 2 จอผมลองเปรียบเทียบดูแล้ว เอ้า ไอ้ตัวนี้ 15 ตัว ไม่ได้กุญแจสักที ไอ้ตัวเนี้ย 7 ตัว โอ้โห กุญแจจะเยอะไปไหนได้มา 4 แล้ว เกือบแบบ map เว้น map เลยนะ คือแบบโอ้โห สุดยอดมาก ก็เลยเอาละอัปเกรดเนี่ย ผมเลยอัปเกรด 1 ตัว นี่นะครับ เป็นตัว ไอตัวเปเป้เนี่ย เปเป้ เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ผมเลยมาอัปเกรดตัวนี้ครับ เอาตัวที่แบบด้อยค่าที่สุดเพื่อมาอัปเกรดตัวนี้นะครับ ตัวเปเป้เนี่ย เห็นอะไรไหมครับทำไมถึงผมอัปเกรดตัวนี้ เพราะว่ามันมีถังเขียวครับ มันเพิ่มพลังชาร์จได้เร็ว คือแล้วผมไม่เอาไปอัปเกรด epic เพราะว่า มันพลังมันสูงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่มีถังเขียว และอีกอย่างค่าอัพมันก็ประมาณ 3 เหรียญมั้ง นะ โอเค ก็เลยเอามาเป็น โอ้ยโทษครับ เอามาเป็นเทคนิคเผื่อ เพื่อนๆแบบเฮ้ย อะไรอยากเข้าโหมด adventure มั่งแต่กุญแจไม่ได้สักทีพอลดตัวลงปุ๊บ กุญแจอาจจะได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอเค วันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ เป็นเทคนิคดีๆ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ ก็ ถ้าเผื่อ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ ไม่ว่าอะไร หรือว่าไม่เชื่อผมก็ได้นะ ก็ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ